สวัสดีครับ แฟนเพจค่ายมวยยูฟ่า Boom Deksian นะครับ เช้านี้ก็จะมาติดตามการเช็คฟิต ร่างกายของเจ้ายอดเพชรเอกนะครับเช็คฟิต ซึ่งมีโปรแกรมชกวันที่ 5 ตุลาคม นะครับวันนี้ก็เช้าวัน อังคาร ที่ 23 วันพุธแล้ววะ <laughs> วันพุธที่ 23 ครับ เป็นวันพุธ หลงวันหลงเดือนละหลงวันหลงเดือนละ วันที่ 23 แล้วนะครับก็เหลืออีก 2 อาทิตย์ อันนี้ก็มาเช็คฟิตความพร้อมของเจ้ายอดเพชรเอกกันก่อน 12 นาทีทดสอบ 12 นาที นะครับใช้เวลาทดสอบ 12 นาทีความเร็วที่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแฟนเพจแฟนคลับก็มาติดตาม ความพร้อมของเจ้ายอดเพชรเอก ว่ามีความพร้อมแค่ไหน ร่างกายเป็นยังไง ร่างกายภายนอกภายในต้องพร้อมนะครับของเด็กเราก็ต้องมีการเช็คฟิต เมื่อคืนก็ไปชก2 คนที่รังสิตก็เข้าวินทั้งคู่ ขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามให้กำลังใจกันครับ อันนี้ก็มาเช็คฟิตเจ้ายอดเพชรเอกครับเช้านี้ ก็ไปวิ่งรอบมาแล้วนะครับวิ่งรอบกลางรอบประมาณสัก8 กิโลแล้วก็มาทดสอบความเร็วทดสอบสปีดความวิ่ง สวัสดีคุณยงยุทธนะครับสวัสดีคุณชัดชัยสวัสดีคุณเด็กบ้านนอกนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคุณ อภิเชษฐ์พิสัยพันธ์คุณลานีคุณบิ๊กอนุชิตจากโคราชเนี่ยแม่ทองม้วนมาแล้วนะครับ สวัสดีคุณแบงค์สวัสดีนะครับ FC จากต่างชาติเขาเข้ามาชมเยอะ จากต่างชาติ ท้าวภูวรอย่างนี้นะครับ สู้ๆเด้อ หัวสวัสดีคุณตายเอ็มครับ FC แฟนคลับ162ท่านครับมาติดตาม การทดสอบร่างกายของเจ้ายอดเพชรเอกกันนะครับวันนี้ ก็เหลือเวลาอีก2 อาทิตย์นะครับ ตอนเด็กๆเราก็จะมีทดสอบเช็คฟิตอย่างนี้ให้แฟนเพจได้แฟนคลับได้ติดตาม ตลอดนะครับวันที่5เจอกันครับแม่คุณแม่ก็จะมาเด้อ วันที่5คุณแม่ทองม้วนคุณแม่ทองก็ จะมาเชียร์มาให้กำลังใจยอดเพชรเอกลูกชาย หัวแก้วหัวแหวน <laughs> ขับรถก่อนครับคุณอภิเชษนะครับก็ทำงานนะครับ สวัสดีป๋าเหลือเมืองหนองบัวจากหนองบัวลำพู นะครับสวัสดีคุณศักดิ์นะครับสวัสดีครับคุณศักดิ์กองสุข อ่านผิดขอไปนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับคุณสุทัศน์ด้วยนะครับสวัสดีครับสู้ๆคุณใจจิตใจสะอาดครับสวัสดีครับ คุณชเวงศักดิ์นะครับ FC 181 ท่านนะครับเข้ามาติดตามการเช็คฟิตของยอดเพชรเอกนะครับ คุณปอประโยชน์ปากน้ำครับจากสมุทรปราการนะครับบอกวินัยแกร่ง มากนะครับ สบายใจค่ายนี้ FC เล่นได้แล้วสบายใจครับคุณสุรชัยตะวันแดงครับสวัสดีเช้าวันพุธนะครับไม่ใช่วันอังคารนะผมก็จำวันผิดวันถูก อันนี้ก็วันพุธแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเช็คความพร้อมดูร่างกาย วันนี้สเปรย์12 นาที นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์สุดท้ายเพิ่มเวลาเป็น15 นาทีครับอันนี้ อาทิตย์ เดี๋ยววันนี้จะมีเช็คฟิตเจ้ายอดเพชรเอกแล้วก็เช็คฟิตเจ้า เพิงพระการครับเพิงพระการก็มีรายการชกวันที่1 ตุลาคมที่ราชดำเนินเดี๋ยวเช็คฟิตเจ้าเพิงพระการต่อ แล้วคนอื่นก็เตะกระสอบซ้อมกันอยู่นะครับ คุณชัตโต้ครับทักทายกันนะครับคุณ อานนท์ครับคุณอานนท์ด้วยสวัสดี FC นะครับ ทักทายบรรยากาศเช้าวันพุธที่ 23 นะครับเช้านี้ เมื่อคืนก็ ไอชกที่รังสิต2 คนครับก็แพ็คคู่ครับเขาวินแพ็คคู่ 2-0 ภูลสวัสดิ์ ชนะทั้ง2 คนนะครับเมื่อวานนี้คุณกนกออน นะครับคุณเอคนหล่อถาภูวร FC ยอดเพชรเอกสวัสดีท่านผอ.ไม้นะครับ สู้ๆปราบให้กำลังใจเจ้าปราบนะครับยอดเพชรเอกนะครับชื่อเล่นชื่อปราบ เจ้าปื้มก็ยังไม่มีโปรแกรมครับวันนี้เช็คเจ้ายอดเพชรเอกคนเดียว คุณดานุทรัพย์สวัสดีครับคุณดานุทรัพย์ นะครับ เด็กเราก่อนชกก่อนขึ้นแข่งขันเราก็ต้องเช็คความพร้อมร่างกาย ทั้งภายนอกและภายในนะครับให้แฟนคลับได้ติดตาม ความพร้อมของเด็กแต่ละคนนะครับคุณ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับคุณประเสริฐด้วยครับสวัสดีครับคุณภูเขาสายน้ำบอกเอฟสวัสดีเอาเทพสุดยอดจริงครับเมื่อคืน คุมมวยดึกตื่นเช้าซ้อม ก็เป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ นะครับไป นำไปชกไป แข่งแล้วก็กลับมาซ้อมต่อคุณตายเอ็มส่งดาวมาให้50 ดวงขอบคุณครับ นะครับคุณ ณัฐ ธนภา ก็อาจผิดขอไปนับชื่อภาษาอังกฤษคุณสุภชัยด้วยครับ ขาดเกินเมื่อคืนอ๋อก็มีเจ้า ยอดเมธีคู่สองก็ถือว่าทำผลงานก็ นะครับกับคู่ชกเคยชกกันครับคู่ ยอดเมธีเนี่ยเคยชกกันสูสีกันด้วยแต่ว่าเมื่อคืนก็ชนะขาดไป เต็มที่ยอดเพชรเอกครับคุณประเสริฐครูใหญ่สอนเทนนิสบอกสุดยอด ก็เป็นการเช็คฟิตความพร้อมร่างกายนะครับทดสอบ12 นาทีในการวิ่ง12 นาทีความเร็วที่12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ โดยไม่ให้ตกเครื่องไม่ให้ หยุดนะครับดูระบบหายใจเพื่อเป็นการเช็คระบบหายใจระบบกล้ามเนื้อ นะครับดูกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหัวใจระบบปอด วันนี้ก็จะเช็ค2คนครับมีเจ้ายอดเพชรเอกแล้วก็เจ้าเพืองพักการ นะครับคุณ น้อง นะครับคุณน้องหรือเปล่าครับสุดยอดครับ สวัสดีครับคุณพอภูมิชอชนะนะครับ ก็ทักทายกันครับ FC แฟนคลับก็เข้ามาชมแล้วก็ทักทาย ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ เสียงอาจารย์ยังอยู่ดีใช่ไหม <laughs> ก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วเวลา คุณลานีนะทักทายมาเรื่องเสียงสวัสดีแฟนคลับ194ท่าน เสียงก็ยังอยู่ดีครับยังไม่หายไปไหนครับเสียงขอเสียงหน่อย FC ก็เป็นกำลังใจว่าเสียงจะหายเชียร์เสียงดังตะโกนแหกปากร้องเมื่อคืน เวลาเด็กชกก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเวลาเด็กชกผมก็จะอารมณ์ประมาณนั้นประมาณว่าเชียร์แรงเชียร์ดังตะโกนให้เด็กกระตุ้นให้เด็กชกตามเกมตามแผน นะครับถ้าไม่ตะโกนดังเด็กไม่ได้ยิน ก็เดี๋ยวจะทำไม่ถูกนะครับก็พยายามตะโกนดังๆให้เด็ก ได้ยินว่าทำอะไรบ้างต้องทำยังไงออกแข้งหน้าออกหมัดออกแข้งซ้ายแข้งอะไร เมื่อคืนก็มีเจ้า แผ่นดินนะครับแผ่นดินคนแรกก็ซ้ายบ้านกรวดก็ชนะไปแล้วคนที่สองยอดเมธีครับ ของดีจากสุราษฎร์ธานีนะครับยอดเมธีก็ชนะไปด้วยอีกคนหนึ่ง สวัสดีคุณ เพิ่งนะครับคุณเพิ่งหรือเปล่าครับ คุณมะนาวด้วยนะครับจรวดไฟ วันนี้จรวดไฟ ก็ อยู่ไหนล่ะจรวดไฟ อยู่ในห้องอยู่นะครับ นี่จรวดไฟก็ บอกว่าไม่สบายครับไม่ได้วิ่ง จรวดไฟมีอาการบอกว่าเวียนเวียนศีรษะนิดนึงก็ ให้พักผ่อนก่อน อันนี้ก็เป็นทดสอบของยอดเพชรเอกนะครับนี่ระบบหายใจจะชกวันที่5แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะเช็ค12นาทีครับก็เหลืออีก5นาที นะครับเหลือประมาณอีก5นาทีในการทดสอบ นะครับ ยอดเพชรเอกก็มีโปรแกรมชกรายการใหญ่นัดประวัติศาสตร์นะวันที่5ตุลาคมนี้ก็เป็นรายการ ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่มากนะครับนัดประวัติศาสตร์อีกนัดหนึ่งคู่เอกระดับรถถังปะทะก้าวหน้าพีเค รถถังจิตเมืองนนท์เจอก้าวหน้าพีเค แล้วก็ยังมีกุหลาบดำได้ตีป่ะก่อน ใครตี
ไม่ใช่สวยครับ
อ๋อยกคู่ที่ออกแล้วเป็นรณชัยเสาเอก นะครับก็เป็นคู่มวยที่โอ้โหระดับแนวหน้าของประเทศครับรณชัยนะครับรณชัยเจอเสาเอก แล้วก็ยังมี เอกลักษณ์ใช่ไหมซื่อสัตย์ปะทะเอกลักษณ์แล้วก็ยังมีพระจันทร์ฉาย นะครับพระจันทร์ฉายเจอกับโยธินนี่เป็นคู่มวยระดับชั้นแนวหน้าแล้วก็ยังมียอดเพชรเอกเนี่ย เปิดหัวเปิดรายการยอดเพชรเอกเจอบารมี คุณลานีบอกสมชื่อ ซ้ายบ้านกรวดนะครับติ <laughs> เตะทุเรียนแตกหมดเลยนะครับเมื่อคืนทุเรียนก้านยาวมากแล้วเมื่อคืนนี้ทีแรกเขาเห็นคู่ชกก็หนักใจแทนเจ้าซ้ายบ้านกวดครับแต่พอชกแล้วก็หัวจิตหัวใจดีนะครับ เจ้า แผ่นดินเมื่อคืนนี้หัวจิตหัวใจดีออกอาวุธหนักแรงแต่ว่ายังต้องเพิ่ม การ จังหวะ นิดนึงการออกอาวุธยังเตะเวือเตะไม่เข้าเป้าซะส่วนใหญ่นะออกต้องเพิ่มจังหวะการเข้าการออกอาวุธนิดนึงคู่ชกยอดเพชรเอกมาจากไหนครับเคยชกกันหรือเปล่าวันที่5ก็ชกกับบารมีอีสานควนปิงนะเป็นนักชกจากแดนใต้นะครับเคยชกกันมาครั้งหนึ่งที่ปทุมธานีตลาดโรงเกลือ ก่อนโควิดนะครับก็ยอดเพชรเอกกับบารมีเคยชกกันมาครั้งหนึ่ง สนุกมากครับแฟนคลับสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ครับสำหรับ การชกของยอดเพชรเอกกับบารมีนะครับก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งยอดเพชรเอกชนะไป อาจารย์เอาฝนที่โคราชไปตกที่ลำโพง <laughs> นะเวลาอยู่นี่ตกก็เดี๋ยวเด็กวิ่งไม่ได้เป็นไข้ป่วยไม่สบายก็ลำบากครับอย่ามาเลยครับฝนคุณยงยศ คุณตายเอ็มบอกชัดทั้งภาพและเสียงครับแหม นะครับคุณตายเอ็มก็ชมจากฮ่องกงนะครับอยู่โน่นเลยประเทศฮ่องกง นะครับ อยู่ประเทศฮ่องกงก็ชมกันทุกวันเลยครับคุณตายเอ็มผู้สนับสนุนให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอด เคยชกกันบอกครับอาจารย์บารมีคุณวิทูลก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งที่โรงเกลือนะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์ นะครับเคยชกกันมานะครับ ครูแก้มวยแก้ทางมวยดีครับคุณชัยวัฒน์ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ตอนนี้ก็ เหลือตายละเหลืออีก2 นาที เหลืออีก2 นาที เดี๋ยวก็เต้าเพื่องพระการ เตรียมตัวมาวอร์มมายืดมารอที่หน้าเครื่องเลย เจ้าเต้ยนะครับก็เช็คยอดเพชรแล้วก็เช็คเจ้าเพื่องพระการก็มีโปรแกรมชกวันที่1เหมือนกัน เราก็ต้องเช็คฟิตก่อนครับเพื่องพระการก็วันที่1เหลืออีกอาทิตย์เดียว เหลืออีกอาทิตย์เดียวจะชกแล้ว เพื่องพระการนี่ต้องเช็ค15 นาทีนะไม่ใช่12 นาทีสวัสดีคุณสุรักษ์สุขแสวงครับบอกแผ่นดิน นะครับ สายซอกกลาวมีตั้งฉายามาเพิ่มเติมนะครับสายซอกกลาว นะครับ คุณชัยวัฒน์บอกสอนดีแก้ทางมวยชนะอยู่แล้วครับ นะครับ ก็ได้กำลังใจจากแฟนเพจแฟนคลับนะครับที่ คอยเชียร์คอยชมคอยติดตาม ก็ได้กำลังใจดีๆจากแฟนคลับ นะครับเราก็เลยต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ภูเขาสายน้ำสองฟ้าบอก FC เพชรลุงไฟนะครับ เพชรลุงไฟก็มีโปรแกรมชกวันที่19นะครับก็รอติดตามผลงาน เหลือ12นะ12ก็จะมี12วันที่12ตุลาคมครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็จะเช็คฟิตนะครับเดี๋ยวเจ้า พวกที่ชกวันที่12เดี๋ยววันที่อาทิตย์หน้าจะเช็คร่างกายเช็คความพร้อม ครับผ่านยัง นี่ครับผ่านเรียบร้อยครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเพิ่มเวลาเนี่ยตอนนี้เช็คแค่12 นาที นะ สู้ๆนะครับ คุณนันกอลีน คุณเอสสุนทยา คุณอนุสรณ์ FC เพชรยอดเพชรเอก ยอดเพชรก็เสร็จไปครับนะไหนโชว์ซิกแพค นี่ ความพร้อมยอดเพชรเอกนะหาย